เทคนิคการแก้แอร์ไม่เย็นให้เย็นไวในช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยเวลาขึ้นรถรู้สึกเหมือนแผดเผาเลยใช่ไหมคะ วันนี้ SILKSPAN มี trick ง่ายๆค่ะสำหรับการป้องกันรถร้อนเกินไปและช่วยให้แอร์เย็นขึ้นค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการใช้ที่บังแดดให้เป็นประจำเวลาจอดรถค่ะ แม้ว่ารถของเรานะคะ จะมีฟิล์มกัน UV รอบคันแล้วก็ตามค่ะ แต่ว่าการใช้ที่บังแดดอีกหนึ่งชั้น ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การกันแดดนะคะ แล้วก็เป็นการถนอมอุปกรณ์ในรถไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลหรือว่าเบาะหนังด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะลดกระจกทั้ง 4 บานลงเล็กน้อยเมื่อคุณต้องจอดรถค่ะ เพราะว่าการกระทำเช่นนี้นะคะ จะเป็นการไล่ความร้อนออกจากห้องโดยสารค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นลดภาระของแอร์ที่จะต้องทำงานหนักขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เปลี่ยนฟิล์มกรองแสงเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดค่ะ โดยทั่วไปฟิล์มกรองแสงจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 5-7 ปีนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าการกรองแสงเสื่อมประสิทธิภาพลง ก็สามารถเปลี่ยนก่อนหน้านั้นได้ค่ะ เลือกฟิล์มกรองแสงที่มีค่าป้องกันสูงๆไว้นะคะ เพื่อให้ห้องโดยสารเย็นแล้วก็ลดการทำงานของแอร์ของเราค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ล้างแอร์เมื่อจำเป็นค่ะ แอร์รถก็เหมือนแอร์บ้านนะคะ ที่ต้องล้างทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยให้ความเย็นเนี่ยกลับมามีประสิทธิภาพมากขึ้นภายในห้องโดยสารค่ะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าแอร์ไม่เย็นฉ่ำเลย สิ่งที่คุณควรแก้อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการล้างแอร์นั่นเอง กลับมาทำให้แอร์ของคุณเย็นเจี๊ยบขึ้นได้อย่างแน่นอน การล้างแอร์ในปัจจุบันนะคะ มีทั้งแบบถอดตู้แล้วก็ไม่ถอดตู้ค่ะ แบบถอดตู้นี่ข้อดีก็คือสามารถถอดออกมาล้างส่วนต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถอดออกมาล้างเฉพาะตัวคอยล์เย็นได้ด้วย แต่ก็แลกมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่นานกว่าค่ะ ส่วนล้างแบบไม่ถอดตู้เนี่ยก็จะเป็นการใช้โฟมนะคะ หรือว่าน้ำยาเนี่ยล้างเข้าไปในคอยล์เย็นนะคะ ร่วมกับการส่องกล้องค่ะ ข้อนี้เนี่ยข้อดีก็จะเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ เหมาะกับรถที่มีการล้างแอร์สม่ำเสมอ แล้วก็รถที่เพิ่งออกมานะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน คุณผู้ชมก็สามารถที่จะพิจารณาแล้วก็เลือกใช้ได้ค่ะ